ด้วยนโยบายตอบแทนคุณแผ่นดินของเครือเจริญโภคภัณฑ์ บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน มีนบุรี กิจการหนึ่งในเครือ ซี พี ได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐดำเนินกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของชุมชนรอบพื้นที่โรงงาน ครั้งนี้ ซี พี เอฟ มีนบุรี ได้ร่วมดำเนินกิจกรรมตามโครงการ ฟื้นฟูขุดลอกคูคลอง ลำราง และท่อระบายน้ำพื้นที่ประสบภัย ณ ชุมชนพัฒนาลำต้นไทร เขตมีนบุรี ซึ่งชุมชนแห่งนี้เคยประสบอุทกภัยมาแล้ว จึงต้องเตรียมความพร้อมป้องกันชุมชนร่วมกัน
น้ำจะมาท่วมตรงนี้ก่อนท่วมสองครั้ง ประชาชนทุกทุกบ้านเนี่ยเสียหายมาก บ้านนี่พังบ้านนี่แตกแล้วก็ไอ้ไอ้คนที่มีบ้านชั้นเดียวก็ต้องขยับขยายไปอยู่ที่อื่น
ทาง ซี พี เอฟ มินบุรีเนี่ยนะฮะตระหนักถึงการฟื้นฟูนะฮะชุมชนรอบๆโรงงาน ประกอบกับทางทหารได้รับนโยบายของรัฐบาลที่ว่าจะต้องขุดลอกคูคลองในกทมทาง ซี พี เอฟ มินบุรีเนี่ยนะฮะมีนโยบายด้านนี้อยู่แล้วนะครับก็เลยได้เข้าร่วมโครงการกับทหารนะครับในการขุดลอกคูคลองนะครับเพื่อให้น้ำไหลผ่านได้สะดวก
นอกจากนี้เหล่าจิตอาสาของ ซี พี เอฟ มีนบุรียังได้สร้างสะพานทางเดินให้กับชุมชน และนำดินจากการขุดลอกคูคลองมาปรับพื้นที่ สร้างเป็นลานกีฬาต้านยาเสพติดให้กับชุมชนแห่งนี้ได้ใช้เป็นสาธารณประโยชน์ต่อไป
สะพานนะครับ ซึ่งมันเป็นอุปสรรคสำหรับการขุดลอกเราก็ สร้างสะพานกลับไปเหมือนเดิมก่อนนะครับ ในส่วนที่จะปรับปรุงใหม่นะครับในส่วนที่ของจะปรับปรุงใหม่ก็ต้องดูว่าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
ทุกกิจการในเครือ ซี พี ยังคงเดินหน้าสร้างสรรค์ประโยชน์ให้เกิดกับชุมชนและสังคม เพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกตลอดไป